สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับตามฮอยเกษตรครับ มื้อนี้เฮาสิมา เอ่อพูดคุยกันเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับกับไพศาลฟาร์มร้อยเอ็ดครับ ก็เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานก็คือเฮ็ดหลากหลายแนวผสมกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ตัดสินใจเฮ็ดนะครับ นอกจากใจรักนะครับเราก็ต้องมาเบิ่งว่า แนวโน้มการตลาดความนิยมของคนกินหรือผู้บริโภคเป็นแบบใดเพิ่นนิยม อิหยังนะครับ ในพื้นที่หรือนอกพื้นที่โดยส่วนรวมเพิ่นนิยม อิหยังอย่างเช่นหมูนะครับ นะครับหมูก็คนก็นิยมบริโภคโดยทั่วไปเนาะก็เป็นอาหารที่คนรู้จักกันอยู่แล้ว นอกจากความต้องการของตลาดนะครับ พอเรารู้แล้วว่าตลาดเพิ่นนิยมหยังต้องการอิหยังนะครับ แหล่งหม้องสิขายเราสิไปขายไส นะครับอันนี้คือเราต้องคิดไว้วางแผนก่อนเราสิลงมือเฮ็ดครับพี่น้อง ถ้าได้คำตอบตรงจุดนี้แล้วเราก็มาตัดสินใจเบิ่งว่าเราสิเลือกเฮ็ดตัวใดนะครับแล้วพื้นที่เราเป็นแบบใดเหมาะในการเลี้ยงสัตว์บ่นะครับอยู่ใกล้แหล่งชุมชนบ่นะครับมันมีผลกระทบกับแหล่งชุมชนกันเราเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะหมูเนาะนะครับแล้วก็การเพาะปลูกน้ำในเราเป็นจั่งใด นะครับน้ำเพียงพอต่อการเกษตรบ่ต่อการให้สัตว์เลี้ยงได้กินบ่ นะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำผิวดินน้ำใต้ดินนะครับน้ำสาน้ำบาดาลหมู่นี้ครับเราก็ต้อง มาคิดวางแผนตรงจุดนี้นะครับอันดับแรกเราก็ ต้องมาคิดตรงจุดนี้ก่อนคือวางแผนการผลิตครับพี่น้องเราสิผลิตหยังนะครับ เราสิผลิตหยังป้อนสู่ตลาด นะครับเพิ่นต้องการหยังคนนิยมหยังนะครับ แล้วก็ พอรู้ว่าเพิ่นต้องการหยังเราก็ว่ามาวางแผนการผลิตเราสิผลิตหยังครับ พื้นที่ในการเพาะปลูกของเราหรือการเลี้ยงเป็นแบบใดนะครับ พอหลังจากได้คำตอบตรงจุดนี้แล้วเราก็มาตัดสินใจเลือกเบิ่งว่า เราสิ ลงมือเฮ็ดอิหยังก่อนนะครับ อย่างเช่นที่เราเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือการเลี้ยงหมูเนาะเฮ็ดหลายแนวผสมผสานกันบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่บ้านครับ แล้วก็เลี้ยงกบเนาะนะครับ เราก็ต้องมาเบิ่งว่า ที่แนวคิดที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับก็คือเราก็คิดว่า เฮ็ดหยังเลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืชผักหรือผลไม้ที่มันบ่ต้องอาศัยฤดูกาลครับพี่น้องที่มันสามารถเฮ็ดได้ตลอดปีนอกจากความต้องการของตลาดสูงแล้วก็ เราสามารถเฮ็ดได้ตลอดปี เพราะว่ามันก็สิส่งผลไปถึงรายได้ของเราที่สิสามารถมีรายได้ตลอดปีเนาะ บ่ว่าจะเป็นรายได้รายวันรายเดือนรายปีเดี๋ยวอันนั้นเราก็มาชี้แจงกันต่อไปครับ สำหรับ สิ่งที่สามารถเฮ็ดได้ตลอดทั้งปีนะครับอ่ายกตัวอย่าง อ่าสิ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือหมูเนาะครับพี่น้องแล้วก็คือการเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูนี่ก็สามารถเฮ็ดได้ตลอดทั้งปีนะครับบ่อาศัยฤดูกาล นะครับนอกจากหมูก็มีไก่ไข่นะครับไก่ไข่ไก่บ้าน งัวมันนี่บ่ต้องอาศัยฤดูกาลเนาะพี่น้อง นอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีหยังอีกล่ะที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีบ่ต้องอาศัยฤดูกาลความต้องการของตลาดก็ มีอยู่นะครับก็คืออย่างเช่น บักหุ่งหรือมะละกอนะครับ คนนิยมบักหุ่งหยังล่ะบักหุ่งตำบักหุ่งกินสุกนะครับอย่างเช่นเราก็ปลูกบักหุ่งหรือมะละกอฮอลแลนด์ไว้ข้างๆฟาร์มนะครับ ก็เป็นการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ นะครับนอกจากบักหุ่งก็มีหยังล่ะ อันนี้ก็อะโวคาโดก็เป็นการทดลองปลูกอยู่ครับพี่น้องก็ปลูกไว้บ่หลายต้นดอกแปดเก้าต้นเนาะหลายพัน อันนี้ก็เป็นการใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ นอกจากบักหุ่งนะครับก็มีผลไม้ อย่างหลักจังบักสีดานะครับหรือว่าฝรั่งกิมจูเนาะกล้วยมันนี่ครับก็บ่ต้องอาศัยฤดูกาลเนาะนะครับถ้าเรามีพื้นที่ก็ คือตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเนาะออกลูกเลย ออกลูกออกผลได้ตลอดทั้งปีนะครับคนก็นิยมเจ้าของก็มักกินด้วยกันล่ะครับพี่น้องก็เลยได้ปลูกเนาะ ครับ ตรงจุดนี้เราก็มาคิดเบิ่งครับว่าเราสิตัดสินใจ เฮ็ดหยังนะครับ นอกจากได้ตลาด ได้สิ่งที่เราสิเลี้ยงหรือลงมือเฮ็ดแล้วนะครับเราก็มา วางแผนมาคิดในการเฮ็ดเบิ่งนะครับมื้อนี้เราสิบ่ได้เจาะลึก อย่างใดอย่างหนึ่งเด้พี่น้องเราก็สิมาคุย โดยรวมๆเกี่ยวกับแนวคิดการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ ครับหลังจากเราได้ พอสรุปแล้วว่าเราสิเลี้ยงสิลงมือเฮ็ดหยังนะครับวางแผนการตลาดแล้วเราสิไปขายไสนะครับเราก็มาเบิ่งว่า สิ่งใดที่มันสามารถเกิดรายได้ ทันทีนะครับโดยเฉพาะเนาะ เราก็ต้องมาแบ่งว่า อันใดเป็นรายได้สามารถสร้างรายได้เป็นรายวัน เป็นรายได้รายเดือนรายปีหรือรายไตรมาสเนาะพี่น้อง อันนี้สำหรับไก่ไข่นี่ก็เป็นรายได้ รายวันครับพี่น้องก็เก็บไข่ซุมื้อขายซุมื้อครับพี่น้อง ส่วนหมูก็เป็นรายได้ รายเดือนเนาะนะครับ รายเดือนรายไตรมาส สามสี่ เดือน สำหรับหมูขุนส่วนหมู น้อยหรือหมูแม่พันธุ์ เราก็ ขายคือกันครับ อันนี้ก็เป็นรายได้ เราเบิ่งว่าตัวใดมันสิสามารถสร้างเป็นรายได้รายวันรายเดือนรายปีหรือรายไตรมาสตามที่บอกไปมาครับ มาเบิ่งว่า ตัวใดที่สามารถที่เฮ็ดได้ บัดนี้เรามาเบิ่งว่าผลพลอยได้จากการที่เราเลี้ยงสัตว์นะครับ นอกจากเลี้ยงสัตว์นี่ได้ขายเนื้อสัตว์ได้ขายไข่ขายโตไปแล้วนี่เรามีรายได้ตัวใดหรือการใช้ประโยชน์ต่อเนื่องกันนะครับ อย่างเช่นไก่ไข่นะครับ เราก็ได้ขี้ไก่หรือมูลไก่นะครับ มาตากแห้ง นะครับ มาตากแห้ง ขายกระสอบละสี่สิบบาทครับพี่น้องสำหรับขี้ไก่ตากแห้ง เลี้ยงไก่ขุนไก่บ้านเราก็ขุนอีกอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะนะครับไก่ขุนเป็นเราก็ใส่แกบปูพื้น ไก่ขุนเราก็ใส่แกบปูพื้นครับพี่น้องผลพอได้จากไก่ขุนก็คือขี้ไก่แกบครับ เราก็ได้ไปขายเนาะ ขายขี้ไก่แกบกระสอบละสามสิบบาทครับพี่น้อง แล้วก็นอกจากได้ขายเราก็เอามาใส่พืชผักของเราครับโดยบ่ต้องซื้อปุ๋ยนี่ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์ครับ สำหรับผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ จากการเลี้ยงสัตว์เนาะเราก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูครับ น้ำเสียน้ำล้างจากคอกหมูคอกไก่ ก็เป็นผลพลอยได้ลงบ่อแก๊สก็ได้แก๊สมาหุงต้มครับ แล้วก็ นอกจากได้แก๊สแล้วก็ได้น้ำขี้หมูครับพี่น้องก็เอามาใส่สูบสูบใส่หญ้าเนาะอันนี้ก็เป็นหญ้าขนครับพี่น้อง หญ้าขน เราก็เอาไปให้ งัวให้ไก่ครับบ่ต้องเลยใส่ปุ๋ย หว่านอิหยังทั้งสิ้นนะครับก็ สูบน้ำขี้หมูนี่แหละครับใส่ โดนยังสูบใส่เต็มหนึ่งครับแค่มันอยู่ไกลๆมันก็งามแล้วครับพี่น้องไกลๆบ่อนี่ ข้างๆเขาก็ปลูกอะโวคาโดไว้ครับ อันนี้ก็ อะโวคาโดอายุได้ปีหนึ่งครับพี่น้อง กำลังงามครับก็มีหลากหลายพันธุ์ครับอะโวคาโด ก็มีแฮท ปีเตอร์แฮทพิงเกอร์ตัน อันนี้ก็เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันครับพี่น้องก็เป็นผลไม้ ที่เรานำมาปลูกครับเพราะว่าเห็นว่ามีประโยชน์หลายเนาะมีโภชนาการสูง ต่อร่างกายนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงนะครับพี่น้อง ปลูกไว้หลายต้นอยู่ ก็ทดลองปลูกอยู่ครับ ทางนี้ก็เป็นบ่อล้น เป็นบ่อขี้หมูครับเป็นน้ำเนาะมันเป็น เป็นบ่อล้นน้ำล้นก็ออกมาสู่บ่อนี้ครับ นอกจากบ่อแก๊สมาก็เป็นบ่อผัก เราก็เอาน้ำนี้มาสูบใส่ ใส่หญ้าขนครับพี่น้อง มานี้เรามาเว้าถึงการลดต้นทุนเนาะครับพี่น้อง สำหรับการลดต้นทุนนะครับของเราก็ สำหรับการเลี้ยงหมูนะครับ เราก็ มีหมูแม่พันธุ์สำหรับผลิตลูกหมูครับพี่น้องก็เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูเนาะ คือเรา บ่จำเป็นเราสิบ่ บ่จำเป็นที่สุดนะครับเราสิบ่นำหมูจากทางอื่นหรือสัตว์เลี้ยงจากทางอื่นเข้ามาในฟาร์มนะครับเพราะว่าเป็นการมันสิเป็นการนำ เชื้อโรคเข้ามาในฟาร์มของเจ้าของเนาะนะครับ ก็เป็นการป้องกันโรคนี่ก็คือเป็นการลดต้นทุนก็คือเราผลิตลูกหมูเองนะครับการผสมเราก็ใช้ระบบผสมเทียมแบบผสมเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือเราได้ลูกหมูเข้าป้อนเล้าขุนขันคอกขุนเต็มนะครับเราก็ได้ขายลูกหมูนี่ก็เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งของเราครับ ในด้านไก่ไก่บ้านนะครับเราก็ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก็บเข้าตู้ฟัก นะครับเก็บเข้าตู้ฟักผลิตลูกไก่ ได้ไก่มาขุน เหลือคอกขุนก็ขายลูกไก่คือกันครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการลดต้นทุนของเราในการ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะนะครับกบก็คือกันครับพี่น้องกบเราก็บ่ก็ฟักเอง นะครับนี่ก็เป็นการลดต้นทุน นะครับผลพลอยได้จากการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เราก็ได้ขี้หมูขี้ไก่มาใส่ไร่ใส่นาเราก็ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยนะครับหรือแทบจะบ่ต้องซื้อเลยก็ได้ครับพี่น้อง ส่วนอีกแนวทางหนึ่งในการลดต้นทุนนะครับการเลี้ยงสัตว์ ต้นทุนค่าอาหารถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการ สิตัดสินว่าเราสิได้ กำไรบ่นะครับได้น้อยได้หลายหรือขาดทุน นะครับ สำหรับการลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะครับเราก็มีการนำหนอนแมลงวันลาย เข้ามาเลี้ยงนะครับนี่สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นโรงบินเนาะ โรงบินของแมงแมลงวันลาย โรงบินเราก็เก็บไข่ครับตัวนี้ก็เพิ่ง สร้างใหม่ครับ ย้ายมาใหม่ กับประดับตกแต่งให้เรียบร้อยก็พร้อมเข้าอยู่ครับพี่น้องก็เป็น โรงบินเนาะสำหรับแมลงวันลายก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการเลี้ยงสัตว์เป็นโปรตีนทดแทนนะครับเราก็สิใส่ มาใส่ในการ เลี้ยงไก่นะครับในเบื้องต้น เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุก นะครับ ต่อไปก็พัฒนาต่อยอด ออกไปนะครับ ก็เป็นโปรตีนทดแทน ต่อไปอนาคตก็เชื่อว่ามันก็สิ ช่วยได้หลายเติบนะครับพี่น้องสำหรับแมลงวันลายเนาะนะครับ ไปเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์เฮ็ดเป็นในรูปแบบ ผงอบแห้ง อันนั้นที่เป็นการที่เฮาคิดไว้ ในอนาคตแต่ในเบื้องต้นตอนนี้เฮาก็เอามาเลี้ยงให้เป็นหนอนแล้วก็เอาไปให้ไก่กินนะครับ สำหรับการจัดสรรแบ่งพื้นที่ในการเฮ็ดการเกษตรเนาะพี่น้องของเฮาก็โชคดีอย่างหนึ่งที่พ่อแม่เพิ่นได้พาสร้างแปลงไว้นะครับเฮาก็ได้ มาสืบสานเฮ็ดต่อครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้นะครับสำหรับแหล่งน้ำนะครับ เฮาก็มาแบ่งพื้นที่ในการเฮ็ดแหล่งน้ำนะครับเพราะว่าน้ำก็เป็นปัจจัยหลักสำคัญในการ ดำรงชีวิต แทบทุกอย่างก็ต้องใช้น้ำเนาะ เฮาก็มีน้ำสาครับ ก็ได้ขุดสาไว้ก็น้ำสานี่ก็ออกตลอดทั้งปีนะครับก็บ่ขาดบ่อเนาะ เอาน้ำสานี่ก็เอาไปใส่ในการเลี้ยงล้างคอกหมูคอกไก่นะครับรดผักรดหญ้า นะครับส่วนน้ำอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำใต้ดินเนาะก็มีหอพักไปซัมเมอร์สูบขึ้น นะครับ สำหรับให้สัตว์กินให้คนใช้นะครับ นอกจากน้ำมันก็มีแบ่งที่นะครับ สำหรับเฮ็ดนานะครับเฮ็ดนาปลูกข้าวนะครับเราก็ปลูกข้าวเองนะครับกินข้าวของเราเองนะครับ ก็ใส่ ปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวจากฟาร์มของเราเนี่ยครับมาใส่ ก็ สิบ่ใส่สารเคมีนะครับพี่น้องเราก็ เฮ็ดเองกินเองนะครับ พยายามเฮ็ดเกษตรแบบ ปลอดเคมีครับพี่น้อง ครับจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามครับ เรามีคลิปใหม่ๆสิพยายามทำคลิป มาเสนอสู่พี่น้องปองปายได้เบิ่งนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรเนาะเราก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับ ฟาร์มของเรานี่แหละครับกับสิ่งที่เราเฮ็ด มาแชร์มาสู่เว้าจาสู่พี่น้องปองปายได้ฟังนะครับ ที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับก็ เพื่อความอยู่รอดเนาะพี่น้องทุกอย่างก็ต้องกินต้องใช้นะครับ เงิน มันก็ซื้อบ่ได้ทุกอย่างดอกครับพี่น้อง แต่หลายๆอย่างมันก็ต้องใช้เงินนะครับเงินก็นับเป็นปัจจัยสำคัญ อย่างหนึ่งนะครับแต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ มันก็ คือความ สัมพันธ์กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะครับพี่น้องคิดดีทำดี ก็เชื่อว่าสิ่งดีๆก็สิเข้ามาหาเราครับพี่น้องยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามครับ สวัสดีครับ